สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์นะครับวันนี้จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ A เงิน 8 แต้มนะครับแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่ 5 ของ ซีซั่นนี้นะ แมตช์ที่ 5 ของซีซั่นนี้แล้วก็มีเดี๋ยวผมจัดตัวกันแป๊บหนึ่งหลุยส์ฟิโก้เนม่าอินเนสตาผมเอายืนอย่างนี้แล้วกันหลุยส์ฟิโก้ไปยืนเป็นปีกแล้วกันเนาะ โรนัลโดอยู่ไหนเอ่ยไม่ฟิตเหรอโอ้โหโรนัลโดหัวทิ่มครับ แล้วก็มีตัวที่ใช้ได้ก็จะเป็นฮาเมสนะฮะ หยิบฮาเมสมาแทนใครเดีย ซิลโบติชแล้วกันเอาไว้รอเปลี่ยนแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่หรอก <laughs> เนาะผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนตัวเลยผม เป็นอะไรของผมก็ไม่รู้ มีบ็อกบาบวก9บ็อกบาไปยืนทางนู้น อักผ้าอักโปรเนม่าวิเอร่าอ่ะโอเคแล้วแหละ ไหนทีมเขาเป็นไง ยังไม่ทันได้ดูเลย ผมขอใส่สีขาวแล้วกันนะครับมา ก็ถ้าชนะก็คงจะ ยังไม่ได้ขึ้นสีทองหรอกเพราะว่าอันนี้เป็นแมตช์ที่5ถ้าชนะก็จะเป็น A ประมาณ50นะ ถ้าแพ้ก็จะอยู่ A 00พอดีแหละไม่ก็ B ประมาณ90เพราะว่ามันเป็น5แมตช์แรกครับท่านผู้ชมตอนนี้ อ่ะ โอเค เตะที่สนามไหนเนี่ย สนามแวนคูเวอร์เปล่าไม่รู้ไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนเสื้อมาเป็นสีขาว นะ โอเคครับผมพ่อบ้านจะบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมบอลอยู่ที่รูนี่จ่ายไปที่แบ็คเคนบาวเออร์ครับโรนัลโดครับคล้องไปทางนู้นฮะ ป็อกบากำลังวิ่งตามอยู่ครับไม่ได้ก็ถอยลงมาฮะไม่รีบฮะ จ่ายมาที่โลธามัสทาอุดครับ เวนรูนี่ออกมาฝั่งนี้แน่นอนครับแล้วก็บ็อกบาวิ่งเข้าไปสกิดได้ไหมไม่ทันครับไม่ทันโรนัลโด เปิดไปอย่างนี้อักโปร โอ้โหงานเข้าครับไรอันกิ๊กมาแล้วอ่ะอักโปรยังบอลมาได้ครับจ่ายต่อไปที่เนย์มาร์ฮะ ฝากไปลุยฟิโก้ครับฝากมาอีกทีหนึ่งแพทริกวิเอร่าครับแล้วก็ตักไปเลยครับลุยฟิโก้วิ่งไปอย่างนี้ น่าจะได้นะคิดว่า ดึงมาก่อนครับอ่ะจ่ายต่อไปที่วิเอร่าครับแล้วก็ โยนตัดเข้ามาลูกาโทนี่เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ได้มงอิเนสตาโอ้โหสุดยอดครับผม อิเนสตาฮะเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ อิเนสตากระโดดโขกเข้าไปได้นะฮะลูกนี้ ขอดู replay หน่อยได้ไหม ไม่ได้ครับเขาไม่ให้ดูซะด้วย เขาตั้งแผนแบบยืนห่างมากนะท่านผู้ชมสังเกตจาก minimap จะยืนห่างสุดๆไปเลย ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าแผนเขาจะทำอะไรกับแผนผมได้ไหม วิเอรี่อ่ะโอเคครับบอลอยู่ที่เยเลมันฮะจ่ายต่อไปที่เนมาครับแล้วก็ฝากไปที่อักโปรครับอักโปรลุยฟิโก้ฝากมาก่อนครับที่เนมาอีกทีหนึ่งไปอักโปรครับ แทงไปยาวๆจ่ายไปให้ลุยฟิโก้ครับแล้วก็อินเนสตาเอ้าโดนแย่งบอลจากโลธามัสทาอุสนะฮะ มาต่อที่โรนัลโดครับบอลอยู่ที่ฟิลิปลามจังหวะนี้วิเอรี่จะจ่ายต่อที่ฟิลิปลามไหมเพราะว่าผมวิ่งมาบังแล้วโอ้โหแย่งบอลไม่ได้ครับ คืนมาที่โรนัลโดอีกครั้งแบ็คเคนบาวเออร์ฮะพลิกมาแน่นอนครับรูนี่อ่ะอินเนสตาออกบอลเร็วไปที่ ลุยฟิโก้ครับแล้วก็ตักไปโทนี่ชะงักมาก่อนนะอ่ะได้ฟาวครับน่าจะได้ฟาวนะ เปเป้ครับจ่ายต่อที่วิเอร่านะฮะวิเอร่าออกไปที่เนมาฝากมาที่อินเนสตาแล้วก็อ้าวโอเคลุยฟิโก้อย่าช้าสิ โยนเข้ามาลูกาโทนี่ไม่ได้โมง โดนโมงตัดไปก่อนน่ะใครไม่รู้นะมัตเทโอสหรือเปล่า อ่ะวิเอร่า ไม่ได้ครับเวนรูนี่อ้าวโอเควิเอร่าตามมาแก้ตัวได้อีกครั้งหนึ่ง อินเนสตาครับฝากบอลไปที่ป็อกบาครับป็อกบาจ่ายต่อไปที่อินเนสตาฮะ รูนี่อินเนสตาไม่วิ่งอ่ะ อินเนสตา world best นะฮะ อินเนสตา world best โรนัลโดครับวิ่งมาป็อกบาวิ่งของขวางไว้ก่อนเบคเคนบาวเออร์ฝากไปที่โลธามัสตาอุดนะฮะ อินเนสตาวิ่งตามโรนัลโดครับแย่งบอลมาได้แข็งเกินอินเนสตา world best นะฮะแจ่มเลยอ่ะเนมาครับล้ำหน้าว่ะจาน หรือฟิโก้ล้ำหน้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา รามอสครับผมจ่ายมาที่จอห์นเทอร์รี่นะฮะโทนี่วิ่งไล่ประกบอยู่โลธามัสตาอุดจ่ายมาต่อที่เบคเคนบาวเออร์บอลอยู่ที่โรนัลโดฮะป็อกบาหลุดไปแล้วอ่ะจังหวะนี้ดานิโลต้องวิ่งมาซ้อนครับวิ่งมาบังไว้ก่อน ดึงแน่นอน หักกลับมาแน่นอนครับแต่ว่า ผมกำลังไล่อยู่นะอินเนสตาอ่ะไม่ได้ครับป็อกบาสวยงามวิเอร่าทำตัวใหญ่ๆขวางไว้ก่อนนะฮะ จ่ายต่อที่ลุยฟิโก้ครับโทนี่ฝากต่อที่อินเนสตาฮะจังหวะนี้กระชากไปเองแล้วกัน โดนดึงอ่ะโดนดึงจากข้างหลัง ไม่ได้ครับฟิลิปลามเนี่ยแน่นจริง โอเคครับผมจบครึ่งเวลาแรกนะครับพ่อบ้านเกมเมอร์นำไป1-0ครับ อ่ะลุยฟิโก้จ่ายต่อมาที่อินเนสตาเอ้ากดผิดผมว่ากดผิดเอง so sorry มากเลยอันนี้ โทษใครไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองฮะ <laughs> วิเอรี่ครับ จ่ายไปที่ฟิลิปลามครับป็อกบายืนของขวางไว้ก่อนแล้วกัน มาตรงกลางครับเวนรูนี่จะพลิกไปทางไหน ไหนลองเช็คดูสิมาทางนี้โอเคดานิโลวิ่งสกิดได้ครับแต่ว่าไม่ได้บอล โรนัลโดฮะว่าไง ถ้าล็อกเข้ามาทางนี้โอ้ยงานเข้าแล้วอินเนสตาวิ่งเข้าไปก่อน อย่าโอ้โหมัสเทอุส บอลผ่านเสาออกไปนะครับลูกนี้ นิดเดียวเท่านั้นครับ เยเลมันครับจ่ายมาที่เปเป้ฮะแล้วก็ไปที่อักโปรครับ เนมาฝากอิเนสตาครับ อักโปรอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อิเนสตาไป จ่ายต่อไปที่เนมาฮะลุยฟิโก้ต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้ วิ่งสิลุยฟิโก้วิ่ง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 ไม่ทันครับ บอลออกไปครับเอาไม่ออกอีกวิเอร่าผมนึกว่าออกไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่วิเอร่าผมเรียกเอฟร่าเป็นวิเอร่าตลอดเลยวะ มา อักโปรครับจ่ายไปที่อิเนสตาฮะต่อที่ลุยฟิโก้เอาฝากจังหวะนี้เนมาไปแล้วอ่ะจังหวะนี้อ่ะโยนไปเลยจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยไหมลุยฟิโก้ครับมงไม่ถึงครับ เอ้าผมจะ fake shot แต่ว่ามันไม่ติดน่ะ ต้องขออภัยจริงๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละ เนมาไม่ค่อย work รอบนี้ <laughs> เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวแล้วกันนะครับ นี่มา เอาใครมายืนตรงนี้แทนดี ผมเอาฮาเมสแล้วกันนะ แล้วก็ให้โอกาสแกสปาได้ลงครับแกสปาจะไปแทนอักปาอักโปรนะฮะ บ็อกบาอยู่ตรงนั้นก็ work แล้วมั้งน่าจะ work แล้วนะ แล้วทำไมเกมนี้ผมถึงเอา โกมา2ตัวฮะ <laughs> แปลกว่ะ มาเบคเคนบาวเออร์ครับจ่ายตอบที่โรนัลโดฮะ พลิกมาทางนี้ลุยฟิโก้ต้องวิ่งตามไปครับแรนกิกฝากตอบที่เอฟรานะฮะเอฟราครับรอบนี้เรียกถูกแล้ว ทุกทีเรียกแต่วิเอร่าวิเอร่าได้ยังไง <laughs> มันคนละตัวกัน มัสเทอุสจ่ายมาเซจิโอรามอสตัดบอลมาได้ครับแล้วก็อิเนสตาฝากไปที่วิเอร่าครับมาที่เนมาฮะจังหวะนี้ลุยฟิโก้วิ่งนะแต่ผมไม่กล้าแทงไปอ่ะ ลุยฟิโก้ไปเลยแล้วกัน จังหวะนี้เปิดเข้าไปโค้งๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับลูก้าโทนี่โอ้โหโหม่งแบบ หมุนเกลียวไปรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยโหม่งนะ <laughs> น่าจะมี replay ให้ดูนะลูกเนี้ย มัน ลุยฟิโก้วิ่งตามเอฟราฮะ จ่ายต่อที่ เวนรูนี่ครับไรอันกิกฝากมาที่วิเอรี่โดนเซจิโอรามอสสกิดนิดนึงแต่ว่ายังได้บอลอยู่ปอกบาต้องวิ่งตามโรนัลโดไปครับไม่งั้นไม่ได้ฮะฟิลิปลามเลี้ยงจี้เข้ามาฮะ มัสเทอุสครับฝากมาที่ไรอันกิกครับโอ้โหหลุดไปแล้วหลุดตำแหน่งไปแล้ว วิเอรี่ โดนไปครับจังหวะนี้โอ้โหเข้าบอลช้านะ โดนไปครับคริสเตียนวิเอรี่ครับสับไปนะฮะสับด้วยซ้ายครับผม โอ้ตุงตะข่ายเลยฮะลูกนี้ อ่ะ มาลุยฟิโก้ครับจ่ายบอลมาที่อิเนสตาอีกทีหนึ่งครับฝากมาฮาเมส อิเนสตา แล้วไอ้ ปีกขวาผมมันไปไหนวะเนี่ยเอาจ่ายไปลุยฟิโก้ตรงนั้นว่าง ไปครับ ออกบอลมาที่ฮาเมสครับ fake shot ไม่ได้ครับเอฟราแย่งไปก่อน เอฟราก็เล่นปลอดภัยครับคืนไปที่เทอรี่แล้วก็เซจิโอรามอสนะฮะบอลอยู่ที่โรนัลโดครับจังหวะนี้ ดานิโลครับวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเอาไปวิ่งเบียดกันอยู่อีก เวเอรี่จ่ายมาต่อที่เวนรูนี่ฮะ แล้วผมจะโดน90 นาทีสุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันครับแรนกิกครับหักเข้ามาคืนไหมไม่หักครับมัสเทอุสโอ้ยงานเข้าแล้วเสียบรอครับดานิโลโมงทิ้งออกไปเวเอร่าไม่ถึงอ่ะ เอาเกือบไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมมาว่ากันต่อที่ Extra Time นะฮะ คริสเตียนเวเอรี่ครับจ่ายไปที่เวนลูนี่ฮะ เบคเคนบาวเออร์ฝากต่อมาที่ฟิลิปลามครับว่าไง ล็อกมาทางนี้ฮะ ต่อที่โลธามัสเทอุสนะฮะ มาที่เบคเคนบาวเออร์อีกครั้งหนึ่ง ฟิลิปลามได้บอลอยู่ ยืน ดีๆก่อน โอ้ยงานเข้าแล้วรูนี่ อ่ะแกสปาครับ ฝากมาที่ตรงนี้ฮะแล้วยังไงต่อดี อ่ะจ่ายไปอิเนสตาตรงนั้นโล่งครับฮาเมส ฝากที่ลุยฟิโก้ครับลุยฟิโก้วิ่งฉีกมาทางนี้แล้วโยนไปให้ฮาเมสแล้วกัน fake shot ได้ไหม ล็อกมาทางนี้ครับโอ้โหเซจิโอรามอสอยู่เลยอ่ะ จ่ายต่อไปที่เอฟล่าฮะมาที่แรนกิกครับ อิเนสตาต้องวิ่งลงมาครับจังหวะนี้ เบคเคนบาวเออร์เสียบไม่ถึงอ่ะ ฟิลิปลามครับผมออกบอลมาที่โรนัลโดครับฝากไปที่รูนี่ครับแต่ว่าผมวิ่งบางทางไว้อยู่ มัสเทอุสว่าไง เซจิโอรามอสเอ้ยแกสปาครับวิ่งไปอย่างนั้น เปเป้ มัสเทอุสยังวนๆอยู่นะฮะ เบคเคนบาวเออร์ครับจ่ายมาที่โรนัลโดครับป็อกบาต้องวิ่งขวางไว้ก่อน อ่ะโอเคเบคเคนบาวเออร์ ต้องเอาวิเอร่าไปแล้วเนี่ยไม่งั้นไม่ได้ครับโอ้ยมายังไงเนี่ยคริสเตียนวิเอรี่ครับอ้าวยังไวอยู่ครับผู้รักษาประตูผม เยนเลมันนะฮะ เปิดเข้ามาลูกนี้เปเป้ เปเป้โหม่งไม่โดนครับโดนไปอ่ะจังหวะนี้ โอ้ยโดนจริงๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูเปเป้โหม่งไม่โดนครับ ดูสิพลาดเลย มา ต่อกันบอลอยู่ที่ลุยฟิโก้ครับจ่ายมาที่ลูกาโทนี่ครับออกนำก่อนแต่แท้นะเนี่ยเกมเนี้ย105 นาทีแล้วอ่ะลุยฟิโก้เอาฝากไปที่ฮาเมส ต่อไปที่อิเนสตาครับ ว่าไงดีเข้ากลางแล้วกันลูกาโทนี่ไม่ถึงอ่ะ วิเอรี่ครับโอเคครับกรรมการเป่าหมดครึ่งเวลาแรกของ Extra Time นะฮะ มาต่อกันที่ครึ่งหลังของ Extra Time ครับผมลุยฟิโก้ฝากมาที่อิเนสตาแล้วไปต่อที่ฮาเมสครับ ฮาเมส ผมจะเล่นท่าแต่กดไม่ติดอ่ะ เขาน่าจะเปลี่ยนตัวนักเตะแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว ผมจะเอายังไงกับทีมของผมดี อุตส่าห์นำก่อนตั้งลูกหนึ่งฮะ โดนไปครับ 2-1 ก็มาดูกันครับว่าเขาจะเปลี่ยนตัวตำแหน่งไหนนะฮะ เซจิโอ รามอสครับผมมาที่ไรอันกิก จ่ายต่อที่เวนรูนี่ครับแล้วเขาครองบอลแบบเหนียวแน่นมากนะไรอันกิกครับ ฮาเมสแย่งบอลไม่ได้เลยไรอันกิกแบบเหนียวจริงอะ แกสปาครับจ่ายไปที่เปเป้ครับวิเอร่าออกบอลมาที่ฮาเมสครับ จังหวะนี้ลุยฟิโก้ฝากอีกทีหนึ่งแล้วก็แทงไปครับจังหวะนี้สวยไหมลุยฟิโก้อย่าให้ออก ทำบอลออกไปได้เฉยเลยอะ เปลี่ยนโลธามัสเทอุสนะฮะ เอฟราครับจะทุ่มไปทางไหนทุ่มไปทางนู้นใช่ไหมแรนกิก ฝากมา วิเอรี่มาที่ดาวิดบิยาครับ แรนกิก ฮาเมสโอ้โหยังบอลไม่ได้เลยฮะ อ่ะแกสปาวิ่งทันไหม เซจิโอรามอสโคกมาอย่างนี้ให้ฮาเมสครับเหลืออีก2นาทีต้องรีบละ ฮาเมสไปที่วิเอร่าครับ โอ้โหอยู่เลย อ่ะจบไปแบบเฉยๆเลยฮะ <laughs> โอเคครับผมเกมนี้ก็พ่อบ้านเกมเมอร์แพ้ไป2-1นะฮะ โอ้5แมตช์สุดท้าย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ตอนนี้จะอยู่แรงเท่าไหร่เนี่ยน่าจะบีเงินครับ นะน่าจะมีเงิน ถ้าเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวออกไปดูก่อน พลาดเลยครับพลาด บีเงินแน่ๆใช่ไหม นั่นไง บีเงินจริงๆด้วยโอเคครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม